มาไวจัง แล้วแมสเธอล่ะ
อ๋อ พอดีว่ารีบอะเลยลืมแมสไม่ใส่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็แค่ไม่ใส่เอง
อ่ะ เราให้ของขวัญวันวาเลนไทน์และเราเป็นห่วงเธอด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะหลิว เดี๋ยวฉันใส่ทีหลังตอนถึงร้าน งั้นไปกันก่อนเถอะ
ขออนุญาตตรวจอุณหภูมินะครับ ผ่านครับ ขออนุญาตนะครับ ผ่านครับ
ขอนั่งตรงนี้นะ
ไม่ได้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ต้องเว้นระยะห่างกันหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกนะ แมสก็ใส่แล้วอะจะไปกลัวอะไร
ถึงจะใส่ก็ไม่ได้ เราต้องเว้นระยะห่างกัน
แต่ว่าเราอยากนั่งข้างๆเธอจริงๆนะหลิว
เรารู้ว่าเธออยากนั่งข้างๆเรา แต่ช่วงนี้ต้องเว้นระยะห่างกันหน่อยนะ
อืม ก็ได้ งั้นนั่งตรงก็ได้
ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
เอาโกโก้หวานน้อย เธอเอาอะไรอะ
เอาเหมือนเธออะหลิว
ครับ ขอบคุณครับ
นี่หลิว เดี๋ยวเราป้อนนะ
ไม่ได้ ห้ามใช้ของร่วมกัน เสี่ยงต่อการติดโควิดนะ
แต่เราอยากป้อนเธอจริงๆนะหลิว
ไม่ได้อ่ะ
เราเป็นแฟนกัน เธอไม่ยอมให้เราป้อนเลยเหรอ
ไม่ดีกว่า มันเสี่ยงต่อการติดโควิดนะ
งั้นก็ได้ เธอก็กินไป
อืม
เป็นไงบ้างอะ อร่อยไหม
อร่อยสิ
เรามีของขวัญจะให้เธอนะ มอบให้วันวาเลนไทน์ของเรา นี่ รักสุขอนามัยจังเลยนะเราเนี่ย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอ่ะต้องปลอดภัยไว้ก่อน
นะ
お前はもう
ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
死んでいる。
เอา
เป๊กเอาใหม่เป๊ก
นี่หลิว เดี๋ยวเราป้อนนะ
ไม่ดีกว่า การใช้ของร่วมกันเสี่ยง
แล้วก็ทีไงคิดแต่ไม้ ลองลองลองซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไอ้เขียวมึงถอยห่างจากนี้เลยนะ